ปรึกษาฟรีทุกท่านครับ ผมทนายอิทธิพลโทรัตน์ครับผมมาพบท่านเป็นประจำทุกวันจันทร์นะ จันทร์ที่แล้ว เ เว้นไว้เนื่องจากติดภารกิจ เยอะเหลือเกินนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการ ในส่วนของการบังคับคดีครับผม ครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ออกไปด้วยนะครับไงผมขออนุญาต ผมขออนุญาต กดแชร์แป๊บหนึ่ง โอเค กดแชร์ไปแล้วนะครับ ขึ้นในหัวข้อครับ คือปกติเวลาผมจะไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะดูตามข่าวนะแต่ช่วงนี้ข่าว ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนะส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง ของการข่าวการเมืองนะการจัดตั้งรัฐบาลอะไรก็ว่ากันไปเลือกนายกไปแล้วนะได้นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยไปแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าเพจของเรานี่เราไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองนะครับเราจะไม่คุยเรื่องการเมืองเราจะมา มุ่งเน้นแก่การให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปนะครับให้ แล้วก็จะเป็นข้อกฎหมายที่ใกล้ตัวนะฮะ สิ่งที่ท่านต้องเผชิญ ในเมื่อข่าวข่าวยังไม่มีอะไรน่าสนใจสืบเนื่องจากสองครั้งก่อนพูดถึงเรื่องการยึดรถนะครับแล้วก็ประกอบกับเมื่อเมื่อสักวันสองวันนี้มีคำถามจาก เพื่อนสมาชิกนะเข้ามา inbox ถามในในเพจนะครับว่า ได้รับหมาย บังคับคดี ต้องทำอย่างไรนะครับก็จะติดคุกไหมนะคำถามที่ที่เพื่อนสมาชิกถาม นะท่านสมาชิกถามว่า เกิดความกังวลก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ หมายบังคับคดีนะครับท่านสังเกตก่อนนะกรณีที่ได้รับหมายใดๆไม่ว่าจะเป็นหมายจากพนักงานสอบสวนตำรวจก็ดีนะครับหรือหมายศาลก็ดีนะครับให้ท่านอ่านตรงมุมด้านซ้ายบนสุดนะครับจะมี คำว่าหมายแล้วก็จะเขียนประเภทของหมายไว้นะครับหมายเรียกเป็นพยานนะครับหมายเรียกศาลหมายบังคับคดี หรือใดๆท่านก็จะได้รู้ว่า หมายนั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในอย่างใดๆนะครับแต่หากไม่ไม่สบายใจหรือยังไม่เข้าใจก็ ปรึกษาผู้รู้ก็คือติดต่อมานะหา ทนายความก็ได้หรือเข้ามาที่เพจนี้พิมพ์เข้ามาถ่ายรูปมาส่งมาใน inbox นะถามว่า พี่ กรณีแบบนี้หนูต้องทำยังไงผมต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนในเรื่องของที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ การบังคับคดีก็แล้วกันนะครับในส่วนที่ เราจะมานั่งคุยกันซิว่าแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราจะได้รับ การบังคับคดีหรือหมายบังคับคดีนั้นมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับในคดี ในส่วนของของเรานี่นะมันจะมีคดีอยู่สอง สองส่วนนะครับก็คือส่วนของอาญาแล้วก็ส่วนของคดีแพ่งนะครับส่วนของคดีอาญา วัดในในครั้งนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ว่ากันนะเดี๋ยวผมอาจจะยกไปครั้งหน้าว่าได้ถ้าได้รับหมายทางอาญานี่ต้องดำเนินการอย่างไรแต่ในส่วนของวันนี้ผมจะพูดในเรื่องในเรื่องของส่วนในหมายในทางแพ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการหมายบังคับคดีก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่นะครับก่อนที่ท่านนะครับจะมาจะโดนหมายเนี่ยนะครับจะมีหมายบังคับคดีมาที่บ้านเนี่ยนะครับแน่นอนครับก่อนนี้เนี่ยมันต้องมีเหตุครับเหตุนั้นก็คือว่ามีผู้นะฮะคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งนะครับได้ทำการฟ้องร้องท่านต่อศาลนะครับแน่นอนพอยื่นคำร้องเรื่องคำฟ้องต่อศาลปึ๊บเนี่ยนะครับ ศาลก็จะมีหมายนะครับเขาเรียกว่าหมายเรียกนะครับจำเลยนะครับ ให้ทราบว่ามีมีใคร มีหมายแล้วก็สำเนาคำฟ้องแนบมานะครับมาส่งที่บ้านท่านนะครับส่งตามทะเบียนบ้านที่ท่านอยู่นะครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือก็มีคนอยู่ส่วนมากที่ไม่ได้มีที่อยู่หรือพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในส่วนของการที่ไม่ได้รับหมายนะครับเพราะในทางกฎหมายนี่นะครับแม้ว่าไม่มีผู้รับหมายหรือไม่มีใครอยู่บ้านหรือบ้านปิดก็ตามแต่เนี่ยทางผู้ฟ้องก็คือโจทก์เนี่ยนะฮะสามารถขอให้ศาลปิดหมายไว้ที่ ที่ตามทะเบียนบ้านนั้นได้นะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ว่า ผู้ถูกฟ้องก็ดีหรือตัวจำเลยลูกหนี้ก็ดีเนี่ยครับก็อาจเป็นไปได้ว่าไม่ได้รับหมายนะครับทั้งส่วนของคดีแพ่งและคดีอาญาเลยนะครับก็จะมีลักษณะอย่างเดียวกันนะครับซึ่งจะมีผลต่างกันเลยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ย ตำรวจหมายเรียกสองครั้ง ไม่ไปสถานีตำรวจไม่ไปพบพนักงานสอบสวนนี่ก็สามารถขอให้ศาลออกหมายจับได้นะครับในส่วนของคดี แพ่งก็คือพอได้รับหมายแล้วไม่ได้ไปดำเนินการ ตามหมายนะฮะไม่ได้ไปศาลก็กลายเป็นว่าเป็น จำเลยขาดนัด พิจารณานะครับทำให้นะครับโจทก์ นะฮะสามารถดำเนินกระบวนพิจารณาฝ่ายเดียวไปได้ศาลก็จะมีคำพิพากษาโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยก็เป็นไปได้นะครับ โอเคในส่วนของรายละเอียดพวกนั้นเราค่อยยกกันไปพูดในครั้งหน้าก็แล้วกันในส่วนของครั้งนี้คือ เราจะมาสตาร์ทเริ่มต้นตรงที่ว่าอยู่ดีๆก็มีหมายบังคับคดีมาแปะที่บ้านเลยนะต้องทำอย่างไร สามารถทำอะไรยังไงได้บ้างแล้วหลังจากนี้จะโดนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าในส่วนของตรงนี้สั้นๆนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะอธิบายมากมายนักและก็ที่ประการสำคัญก็คือว่า ผมทำเพจมานี่หลายปีแล้วเนี่ยทราบว่าความอดทนในการรับฟังของผู้ สมาชิกของเราค่อนข้างน้อยผมไปดูใน YouTube นะที่ผมโพสต์ไปเกี่ยวกับคลิปวิดีโอต่างๆให้ความรู้ทางกฎหมายนี้นะครับก็จะมีผู้ดูสามวินาทีบ้างห้าวินาทีบ้างมีความอดทนน้อยมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นทนายจึงมีความจำเป็นต้องรวบรัดแล้วก็กระชับแล้วก็พยายามโยนหัวข้อไปให้ท่านสนใจนะครับพอท่านสนใจแล้วท่านก็จะอดทนฟังนะฮะเดี๋ยวว่าแต่ คนไทยมีความอดทนมีอะไรนะมีอะไรนะมีพฤติกรรมในการอ่านหนังสือน้อยแล้วเนี่ยแม้แต่ดูคลิปที่เป็นสาระประโยชน์บางทีก็มีความอดทนน้อยเช่นกันนะครับดูจากสถิติใน YouTube ผมนะ ก็เหมือนเดิมนะครับท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจนี้นะครับทนายอาสาปรึกษาฟรีทนายอิทธิพลโทรัตน์นี้ออกไปนะครับเพื่อที่จะ เป็น ประโยชน์ให้กับบุคคลท่านอื่นๆกับเพื่อนท่านใน Facebook นั่นแหละครับว่าเอ๊ะถ้าเจอ อย่างนี้จะทำอย่างไรแล้วก็ในช่องทางของทนายก็จะมี TikTok ด้วยนะครับมีพยายามลองหาดูแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็มี YouTube ด้วยนะครับทนายอิทธิพลโทรัตน์ทนายอาสาปรึกษาฟรีช่อง YouTube นะก็จะเอาบันทึกไลฟ์สดลักษณะอย่างเงี้ยที่ผมไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปโหลดเก็บไว้ใน YouTube ก็ตามเข้าไปดูได้มีหัวข้อหลายหัวข้อนะหลายเรื่องที่ผมทำไว้แล้วก็ลองเข้าไปติดตามดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจ เอาละเกิดมาซะนานนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่มีคำถามนะครับสำหรับถ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยผมพิมพ์ปุ๊บเนี่ยผมจะเห็นเลยนะครับผมก็จะตอบอ่านแล้วตอบให้ท่านได้เลยหรือส่งสติกเกอร์ทักทายกันก็ได้นะครับว่า เหตุฟังอยู่สนใจ ให้กำลังใจทนายได้นะหรือถ้าท่านที่มาไม่ทันไลฟ์สดนะครับเพราะว่า สิบโมงเช้าก็ยังเช้าอยู่เนาะ ก็อาจจะมาดูย้อนหลังก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เหมือนกันนะครับพิมพ์คำถามไว้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือหากจะถามเรื่องอื่นๆก็สามารถพิมพ์คำถามได้แล้วผมจะตามเข้าไปตอบใต้คอมเมนต์ให้นะครับ โอเค พูดถึงไหนละ คือมีโจทก์อ่ะผู้มีมีคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งไปยื่นฟ้องต่อศาลและศาลก็มีคำกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับ คำพิพากษาต่อศาล มีคำพิพากษาแล้วนะครับแล้วก็ จำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาก็ต้อง เป็นเรื่องของการบังคับคดีเพื่อให้เป็นไปตามคำพิพากษาของของศาลนะครับแต่เพียงแต่ว่า คู่ความฝ่ายฝ่ายฝ่ายนั้นๆก็คือตัวโจทก์เองเนี่ยไม่สามารถบังคับคดีได้เองนะครับต้องให้เจ้าพนักงานบังคับคดี เกี่ยวเนื่องหน่อยกลับไปเกี่ยวหน่อยกับไอ้เรื่องของการยึดรถก็เหมือนกันอย่างที่ผมเรียนคือว่านั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม หากเราไม่ยินยอมเนี่ยทางเจ้าหนี้จะส่งตัวแทนมาก็ดีหน่วยยึดทรัพย์ฝ่ายติดตามรถอะไรก็ตามแต่จะมายึดรถท่านเนี่ยทำไม่ได้นะครับต้องผ่านขั้นตอนนี้คือมีการแต่งตั้งนะครับให้ศาลแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการบังคับคดีถึงจะดำเนินการได้นี่คือกฎหมายกำหนดไว้เพราะฉะนั้นในการยึดรถเนี่ยนะครับหาก ผู้เช่าซื้อนะครับไม่ ยินให้ความยินยอมในท่านไม่สามารถที่จะยึด หรือมายกรถไปมาเอากุญแจสำรองบิดแล้วก็ไปเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับข่าวล่าสุดนี่ก็มีอะไรนะมีการเจ้าของทรัพย์ผู้เช่าซื้อมีการเอาปืนมาขู่ด้วยเห็นไหมมันก็จะเกิดความวุ่นวายหากไม่ได้ทำตามกฎหมายไม่ได้มีกฎหมายรองรับนะครับท่านไปอยู่ดีๆไปเอาเทปกาวนะครับมาปิดรถเขานะฮะนู่นนี่นั่นก็จะมาลากจะมายกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมเขาก็จะพฤติกรรมก็จะเกิดลักษณะอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้เช่าซื้อสามารถทำได้นะครับก็จะผิดกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับหากผู้ ผู้ติดตามยึดรถมากระทำการอย่างที่ผม เคยเล่าให้ฟังครั้งก่อนก็คือมาทำร้ายร่างกายก็ดีมาชิงรถก็ดีอะไรก็จะว่ากันไปตามกฎหมายว่าคุณผิดข้อหาอะไรนะครับส่วนเจ้าของรถนะฮะผู้เช่าซื้อรถ กระทำการทำร้ายร่างกายเขานะฮะเอาปืนมาขู่เอาปืนมายิงหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไปว่ากันการตามการกระทำนั้นๆของแต่ละคนเพราะฉะนั้นนะฮะเห็นว่ากฎหมายไม่ได้รองรับนะครับกฎหมายไม่ได้รับรองให้ทั้งผู้เช่าซื้อทำดังกล่าวแล้วก็ไม่ได้รับรองให้ผู้ตัวแทนของบริษัทมายึดรถทำได้ดังกล่าวนะฮะเว้นแต่ว่าทั้งสองฝ่ายจะตกลงยินยอมกันเองอย่างนี้ทำได้นะครับ แล้วที่วิธีการที่ถูกต้องคืออะไรวันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พอมีศาลพิพากษาแล้วมีคำพิพากษาของศาลแล้วหรือคำสั่งแล้วนะครับกรณีที่มี ฝ่ายผู้โจทก์ก็ดีหรือผู้ความอีกฝ่ายหนึ่งมาดำเนินการที่ดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลนะครับหรือมายื่นคำร้องต่อศาลนะครับซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังว่าในคำพิพากษานั้นจะมีลักษณะของคำพิพากษามันจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับคือในคดีแพ่งเนี่ยครับลักษณะของคำพิพากษานะครับก็จะมี คำพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินประเภทที่หนึ่งนะครับ หรือนะครับก็จะมีการให้กระทำการให้จำเลยนะครับกระทำการอย่างใดๆนะครับหรือไม่กระทำการอย่างใดๆยกตัวอย่างเช่นให้ออกจากท้องออกจากบ้านหลังนี้นะครับ ส่งมอบทรัพย์สินนี้ให้ให้นี่คือกระทำการหนึ่งนะครับก็คือให้เป็นเงินชดใช้เป็นเงินสอง ให้จำเลยกระทำการสามคือให้จำเลยไม่กระทำการนะครับ ลักษณะของของคำพิพากษามันจะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีคำสั่งหรือคำพิพากษาออกมาก็จะมีคำสั่งหรือพิพากษาตามนี้แหละครับเช่นถ้าขอให้ใช้เงินศาลก็จะพิพากษาว่าให้จำเลยใช้เงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้ว่ากันไปนะครับถ้า ฟ้องนะหรือร้องต่อศาลให้ จำเลยไม่กระทำการ ให้ให้ให้กระทำการเช่นให้ออกจาก ที่ดินให้ออกจากบ้าน ให้ส่งมอบทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นศาลก็จะพิพากษาตามที่ขอก็คือให้จำเลยออกจากบ้านพิพาทภายในกี่วันนะส่งมอบทรัพย์นั้นภายในกี่วันนะครับ และส่วนคำในส่วนลักษณะที่สามก็คือว่าให้ยกงดเว้นกระทำการเช่น ห้ามไม่ให้ให้จำเลยผ่านทางตรงนี้ไม่ให้ให้จำเลยเข้าไปในตรงนี้ห้ามเขาเรียกห้ามนะครับคำสั่งของศาลก็จะ ล้อไปกับคำขอก็คือ ห้ามไม่ให้จำเลยกระทำการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้นี่คือคำพิพากษาและคำสั่งลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอหลังจากนั้นปึ๊บพอศาลมีคำสั่งคำพิพากษาแล้วนะครับทางโจทก์ก็ต้องส่งคำ ในกรณีที่จำเลยไม่ได้มาศาลนะครับ เลยหรือไม่ได้มาศาลในวันที่ศาลพิพากษานะครับโจทก์ก็ต้องมี คำแถลงนะครับให้ศาลส่ง ส่งคำพิพากษาเพื่อให้จำเลยทราบนะครับเพื่อให้จำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษา นะครับเขาเรียกว่า ส่งคำบังคับ แจ้งคำพิพากษานะครับให้ปฏิบัติตามแจ้งให้ให้ลูกหนี้หรือจำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษาแจ้งก่อนนะครับพอแจ้งไปแล้ว ไม่ก็ยังไม่ดำเนินการอยู่ถึงจะเป็นขั้นตอนในการส่งคำบังคับก็คือให้ศาลตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับยึดทรัพย์ประมาณนี้นะคำมันเป็นตามกฎหมายนะครับ ส่วนวิธีการก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในรายละเอียด ประมาณนี้พอเห็นภาพไหมครับพอเห็นภาพมีคำถามไหมเอ่ย นะถ้ามีคำถามพิมพ์ถามเข้ามาได้นะครับ ทีนี้อ่ะ เราจะมาเน้น คุณ Coffee Love สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณ Coffee Love มีคำถามถามได้นะครับ ทีนี้อ่ะพอเรามาจะมาเจาะเรื่องของการอายัดเงินนะเงินเดือนอ่ะผมยกตัวอย่างตรงนี้มาก็เลยตามประเภทคำพิพากษาคำสั่งของศาลอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับให้ชดใช้เงินยึด การชดใช้เงิน ส่วนลักษณะของการบังคับคดีมีเป็นจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะมี ลักษณะของการกระทำการตามคำพิพากษานั้นก็จะมีประเภทในการกระทำของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับก็คือเรื่องของการยึดทรัพย์ยึดทรัพย์หมายถึงอะไรหมายถึงก็ไปไปยึดเอาที่ดินยึดเอารถยนต์ยึดเอาทรัพย์สินอะไรยึดทรัพย์นะครับ อายัดนะครับสองก็คืออายัดอายัดก็คืออายัดเก็บไว้ก่อนก็มีทรัพย์สินก็อายัดได้นะครับ แต่แต่โดยมากอายัดจะใช้คำกับกับเป็นเงินนะครับอายัดเงินในบัญชี อายัดเงินเดือนกรณีที่ได้ทุกเดือนทุกเดือนถูกไหมฮะอายัด แล้วก็พออายัดพอยึดเสร็จปุ๊บก็ทำอะไรก็ขายทอดตลาดนะครับขายทอดตลาดนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่ที่ที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือในส่วนของการงดเว้นการกระทำการหรือ ให้กระทำการก็คือ บังคับให้ขับไล่นะครับหรือก็หรือบังคับให้รื้อถอนประมาณนี้นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ คุณทนายอยู่จังหวัดไหนครับอยู่กรุงเทพมหานครครับคุณ Coffee Love มีคำถามนะครับเบอร์ติดต่อทนายด้วยค่ะ ขออนุญาตนะครับถ้าจะปรึกษาเอางี้แล้วกันในในส่วนของคำในเพจผมเนี่ย ถ้าต้องการปรึกษาแบบฟรีๆเลยนะไม่ต้องเสียตังค์เลยนะก็คือสามารถ inbox เข้ามาในเพจนะครับ พิมพ์คำถามได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใจร้อนแล้วอยากจะติดต่อทางทนายความเลยเนี่ยก็ แน่นอนครับปรึกษาทางโทรศัพท์มันจะมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีลองทักเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวทักเข้ามาก่อนเดี๋ยวส่ง inbox เข้ามาก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะทำคดีเลยจะให้ทนายทำคดีก็เดี๋ยวนัดหมายกันอีกทีก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับปกติเบอร์โทรทนายไม่ให้หน้าเพจนะครับเพราะว่า <laughs> มีมีมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านเหมือนกันก็มีวันเหมือนวันก่อนก็มีเหมือนกันอยู่ดีก็โทรเข้ามาโทรเข้ามาหาผมเฉยเลยผมไม่ได้ save เบอร์ไว้ด้วยผมก็ถามได้เบอร์ผมมาได้ยังไงนะครับก็บางทีมันบางทีเราทำธุระอยู่นะครับ ทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันก่อนก็แล้วกันว่าถ้าอยากปรึกษาฟรีนะปรึกษาฟรีนะพิมพ์เข้ามาผมอ่านแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ช้าครับผมอ่านแล้วก็ตอบให้แน่นอนนะครับแต่ถ้าต้องการด่วนเลยต้องการทนายส่วนตัวเลยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมาว่ากันค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขออนุญาตสงวนสิทธิ์ตรงนั้นไว้ก่อนแล้วก็แล้วกันส่วนถ้าคุณ Coffee Love ปรึกษาคดีฉ้อโกงที่ดินใช่ไหม เป็นเราเป็นฝ่ายไหนล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวคุณคุณ Coffee Love ยังไง inbox เข้ามาคุยกับผมส่วนตัวก็แล้วกันนะ นะครับค่อยว่ากันอีกทีอ่ะต่อนะครับต่อเรื่องการบังคับคดี ในส่วนของวันนี้ผมจะมาเน้น อ่าจะมาเล่ารายละเอียดก็แล้วกันในส่วนของอายัดเงินเดือนเป็นหลักก็แล้วกันเพราะว่าเจอกันเยอะนะครับเป็นเรื่องของความกังวลว่าจะโดนอายัดเงินเดือนไหม อายัดได้เท่าไหร่ถ้าอายัดแล้วเราสามารถต่อรองได้ไหมอย่างเงี้ยวันวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ โอเคนะคุณ Coffee Love เดี๋ยวเดี๋ยว inbox เข้ามาในในในเพจเนาะเข้าไปที่หน้าเพจนะครับแล้วก็จะมีตรงข้อความที่ส่งเข้ามาเลยเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดตรงนั้นแล้วกันนะครับ อ่ะต่ออายัดเงินเดือน แต่เดิมนะครับแต่เดิมเลยสมัยก่อนเนี่ยอายัดเงินเดือนเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยอายัดเงินเดือนได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เกิดปัญหามากนะครับเพราะว่า พอมีหนี้มีการอายัดเงินเดือนขึ้นมาประชาชนเขาเดือดร้อนล่าสุดนะครับได้มีการแก้ไขนะครับปีหกสิบนี่เองที่ผ่านมานะครับผ่านมาหกปีแล้ว มีการแก้ไข เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพนะครับกับเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยก็มีการ กำหนดไว้ว่านะครับ กฎหมายเดิมเนี่ยปรับรายได้นะครับที่หรือเงินเดือนนะครับจากเดิมที่กำหนดไว้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับหนึ่งหมื่นบาทแรกนะครับเป็น สองหมื่น บาทขยับจาก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น บาทแรกนะ ไม่สามารถที่จะอายัดได้นะครับเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยมีได้มีเงินไว้ใช้ดำรงชีวิตนะครับก็เลยมีการแก้ไขตรงนั้นเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าจะเงินเดือนนะครับเฉพาะเงินเดือนนะครับ ถ้าคุณตัดต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะถ้าได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าหมื่น หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเก้า ประมาณเนี้ย สองหมื่น ลงมานะ ไม่สามารถอายัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกหนี้ที่มีเงินเดือน สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทนะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่สามารถเจ้าหนี้นะครับไม่สามารถอายัดเงินเดือนได้เลยนะครับ เฉพาะเงินเดือนนะครับเฉพาะเงินเดือนนะครับ เงินเดือนเกิน สองหมื่น บาท อายัดได้เฉพาะในส่วนที่เกิน สองหมื่น บาทเช่น สองหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถอายัดได้ ใน ห้าพัน บาทนั้น นะครับ เต็มจำนวนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังประมาณนี้อ่ะเราเราขีดเส้นตรงนี้ไว้ก่อน นะครับ อยากเจอทนายเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับคุณคอฟฟี่เลิฟอยู่ไหนล่ะ วันนี้ผมมีศาลที่ ศาลแพ่งมีนบุรีนะช่วงบ่าย ไปเจอผมที่ศาลมีนบุรีก็ได้นะหรือว่าแถวๆนั้นลองนัดกันอีกทีนะคุณคอฟฟี่เลิฟ หรือยังไงคุณ ถ้าผมพิมพ์เบอร์ให้คุณตรงนี้นะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้หมดเลย <laughs> เขาโทรหาผมกระหน่ำเลยผมจะไม่ได้หลับได้นอนเอาเอางี้คุณ สะดวกพิมพ์เข้าไปใน inbox ไหมล่ะ inbox เข้ามานะเดี๋ยวผมให้เบอร์ใน inbox กันแล้วกันถ้าถ้าจะอย่างนั้นนะดูท่าทางจะร้อนใจนะเนี่ยพิมพ์กระหน่ำเลยนะครับ อ่ะเบื้องต้นก่อนนะเงินเดือน สองหมื่น บาทนะครับต่ำกว่า สองหมื่น บาทอายัดไม่ได้นะครับเกิน สองหมื่น บาท อายัดได้ตามนั้นนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดูซิว่าแล้วก็ ไอ้นอกจากเงินเดือนแล้วเนี่ยเรายังมีส่วนไหนบ้างที่เจ้าหนี้สามารถที่จะ ยึดหรืออายัดได้นะ เอ่อ และมีเงินเดือนประเภทไหนบ้างที่ไม่สามารถอายัดได้นะครับ เงินเดือนนะครับในส่วนของค่าจ้างบำนาญบำเหน็จนะครับบำเหน็จตกทอดทายาทเบี้ยหวัดหรือรายได้อื่นในลักษณะเดียวกันของข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างในหน่วยงานราชการนะครับ อายัดไม่ได้ครับ อายัดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นข้าราชการ บำเหน็จบำนาญเงินเดือนอายัดไม่ได้ครับ โดยไม่ต้องดูเลยนะครับว่าเกิน สองหมื่น บาทหรือเปล่านะ กรณีข้าราชการเป็นข้าราชการเงินเดือนเงินบำนาญ บำเหน็จบำนาญนะครับอายัดไม่ได้นะครับ แล้วแล้วส่วนไหนล่ะที่สามารถที่จะอายัดได้ก็คือเงินเดือนของคนทั่วๆไปนะไม่ใช่ข้าราชการนะเกิน สองหมื่น บาทอายัดได้ นะครับอายัดอายัดได้ยังไงบ้างอ่ะมีเงินเดือนอ่ะผมอธิบายก่อน ถ้าเป็นค่า เงินเดือน เกินนะครับเกินหนึ่ง สองหมื่น บาทขึ้นไปอายัดอายัดได้ทั้งหมดเลย นะครับอายัดได้เลยนะครับ ตามดุลพินิจของเจ้าพนักงานบังคับคดีเลยนะครับอายัดได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นเงินตอบแทนอ่าเงิน เงินชดเชยให้ออกจากงาน กรณีที่ให้ออกจากงานนะครับที่ไม่ใช่ไล่ออกนะมันจะมีค่าชดเชยมี ค่าตกใจอะไรพวกนี้ ไอ้ตรงนั้นก็ยึดได้อายัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในกรณีลูกจ้างนะครับ เงินชดเชยนะเงินชดเชยจากการเลิกจ้างนะครับ เงินค่าตกใจเงินบอกกล่าวล่วงหน้าอะไรพวกนี้ยึดอายัดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โบนัสอ่าโบนัสแล้วโบนัสล่ะได้ไหมโบนัสเงินโบนัสนะครับสามารถอายัดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินโบนัส นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มีคำถามไม่เอ่ยมีแต่คุณ Coffee Love อยู่คนเดียวเลย <laughs> ถามเต็มไปหมดเลย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ในส่วนของ เอ่อแล้วส่วนที่เขาอายัดไว้นะครับเงินเดือนเกิน สองหมื่น บาทไปไอ้ สองหมื่น อ่าสัก สี่หมื่น สมมติเขาอายัดไป สองหมื่น บาทเนี่ยเขาอายัดไว้สมมติเขาอาจจะอายัดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ สองหมื่น บาทหรือดุลพินิจของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยถามว่าเราต่อรองได้ไหม คำตอบคือต่อรองได้นะครับสมมุติว่า ในส่วนนั้นเนี่ยเราสามารถทำคำร้องเข้าไปกับเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับทำยื่นเรื่องเข้าไปเลยว่า อ้างเหตุนู่นนี่นั่นเข้าไปว่ามันไม่พอในการดำรงชีพอย่างไรก็จะเป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่สามารถที่จะปรับลดได้นะครับยังมีทางออกนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้หากท่านที่สนใจนะครับหรือท่านที่มีปัญหากำลังประสบปัญหา อยากกับตัวเองอยู่นะครับอยากจะ พูดคุยหรือสอบถามทนายเป็นการส่วนตัวสามารถ พิมพ์เข้ามาข้อความเข้ามาในใน inbox ได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ มีคำถาม ไหมครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีขออนุญาตนะครับ สิบโมงจะสามสิบแล้วพอดีมี <laughs> มีศาลมีนบุรีนะวันนี้ช่วงบ่ายนะขออนุญาตเตรียมตัวก่อนก็แล้วกัน วันนี้ก็สรุปตามนี้นะครับอ่ะสรุปอีกทีนึงสรุปอีกทีนึงนะ หมายบังคับคดีคืออะไรหมายบังคับคดีคือมีคู่ความมีโจทก์ฟ้องร้องท่านเป็นคดีแล้วนะครับศาลพิพากษาแล้วนะครับคำบังคับนั้นก็คือส่งมาที่ท่านเพื่อให้ท่านปฏิบัติตามคำพิพากษานี่คือเรียกว่าคำบังคับ เมื่อบังคับเสร็จเขาบังคับทำอะไรบ้างก็จะมีอยู่สามอย่างที่ผมบอกก็คือชดใช้เป็นเงินให้ให้กระทำการหรืองดเว้นการทำการก็จะมีสามอย่างประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนหลักๆที่ที่อายัดเงินอาอายัดเงินเดือน ทำอย่างไรบ้างก็ต้อง สองหมื่น บาทขึ้นไปต่ำกว่า สองหมื่น บาทอายัดไม่ได้นะครับ ในส่วนของข้าราชการบำเหน็จบำนาญอายัดไม่ได้เลยนะครับเงินบำเหน็จบำนาญเงินตกทอดอะไรพวกนี้อายัดไม่ได้นะครับ แล้วกรณีที่มีเงินเดือนมากกว่า สองหมื่น บาทแล้วเขาอายัดแล้วเนี่ย เราสามารถต่อรองได้ไหมคำตอบคือต่อรองได้นะครับยื่นคำร้องเข้าไปนะครับส่วนวิธีการรายละเอียดจริงๆก็สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ inbox ได้เดี๋ยวจะตอบเป็นรายๆไปนะครับวันนี้ก็รบกวนเวลานะฮะเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวรีบไปที่ศาลนะครับ นะนาฬิกาเตือนให้ลุกแล้ว <laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ คุณ Coffee Love อย่าลืมทักเข้ามาใน inbox นะครับเดี๋ยวคุยกัน